สวัสดีครับ พบกับทิวพยอดครับ วันนี้จะพามาชมนะครับ เหรียญเสมา8รอบนะครับ หลวงปู่ทิม อิสริโกนะครับ วัดละหารไร่นะครับ จังหวัดระยองนะครับ สร้างเมื่อปีพ.ศ.นะครับ 2518 นะครับผม
ก่อนชมคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ
เหรียญรุ่นนี้นะครับ เรียกว่าเหรียญเสมา8รอบหลวงปู่ทิมนะครับ จัดสร้างเมื่อปีพ.ศ. 2518 วัตถุประสงค์นะครับ เพื่อสร้างศาลาการประเรียนให้แล้วเสร็จ สำหรับจำนวนการสร้างก็ 22,900 หรือ 22,000 กว่าเหรียญนะครับ ลักษณะเหรียญนะครับเป็นทรงเสมานะครับ ด้านบนนะครับ จะเป็นยันนะครับ ยัน อ่านว่า มะอะบุนะครับ ตรงพิมพ์นูนๆที่สังคติด้านล่างนะครับ เป็นตัวทอทหารคือชื่อย่อของท่านหลวงปู่ทิมนะครับ ตรงสังคตินะครับ จะมีโค้ดนะนะครับ จะมีโค้ดนะนะครับสำหรับเหรียญนี้ สำหรับโค้ดของเหรียญ รุ่นนี้นะครับ จะมีทั้งโค้ดนะและโค้ดอุนะครับ ตรงสังคตินะครับ และก็ที่บางท่านอาจจะเคยเห็นโค้ดศาลานะครับ หรือโค้ดอื่นๆนะครับ ก็จะมีการตอกเพิ่มในภายหลังนะครับ สำหรับลูกศิษย์ที่ใกล้ชิดนะครับ ก็ได้มีการตอกโค้ดเพิ่มนะครับ ไม่จะเป็นโค้ดเลข3โค้ดศาลาหรือว่าโค้ดตะกรุดนะครับ แล้วแต่ความชอบความพึงพอใจนะครับ ก็เป็นไปได้ทั้งนั้นสำหรับโค้ดที่พบเห็นกันทั่วไปนะครับ ก็จะเป็นโค้ด นะนะครับ แล้วก็โค้ดอุณาโลมนะครับ ที่พบเจอกันบ่อยนะครับ สำหรับเหรียญที่นำมาให้รับชมนี้เป็นโค้ดนะนะครับ ต่อไปเป็นการพิจารณาที่ตัวตัดนะครับสำหรับตัวตัดก็จะมีตั้งแต่2ขยัก 4ขยัก 5ขยักนะครับ เรามาดูกันที่โค้ดนะครับ มาดูกันที่โค้ด นี่เป็นโค้ดนะนะครับ การต่อโค้ดนะครับ ภายในโค้ดนะครับ จะไม่เรียบนะครับ จะไม่เรียบ จะมีเส้นเสี้ยนนะครับ จะมีเส้นเสี้ยน นะครับ เดี๋ยวจะส่องให้ดูนะครับ ส่องให้ดู จะมีเส้นเสี้ยนนะครับ ทุกเหรียญนะครับ จะไม่เรียบนะครับ จะมีเส้นเสี้ยนนะครับ มีเส้นเสี้ยนด้านในนะครับ สำหรับ เหรียญเสมา8รอบทุกเหรียญนะครับ สังเกตได้นะครับ ไม่ว่าจะตอกติดหรือไม่ติดนะครับ เต็มหรือไม่เต็ม แต่ทุกเหรียญนะครับ ต้องมีเส้นเสี้ยนมีเขี้ยวนะครับ ด้านในครับ ไม่เรียบนะครับ เดี๋ยวจะส่องเหรียญที่ตอกโค้ดติดแบบเต็มๆนะครับ ให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ เห็นไหมครับ ด้านในเหรียญจะไม่เรียบนะครับ มีเส้นขีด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 อยู่นะครับ เหรียญนี้ต่อโค้ดนะครับ ต่อโค้ดนะเต็มนะครับ มีเส้นขีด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 อยู่นะครับ สำหรับเหรียญเก๊นะครับ ก็ยังทำไม่ได้นะครับ เห็นไหมครับขีดครับ มีขีดภายในเหรียญนะครับ เดี๋ยวมาดูอีกเหรียญหนึ่งนะครับเหรียญนี้ก็ถือว่าต่อโค้ดได้ไม่ค่อยเต็มนะครับ ต่อโค้ดได้ไม่ค่อยเต็ม แต่ด้านในนะครับ สังเกตนะครับด้านในโค้ดนะครับ ด้านในโค้ดตัวหน้านะครับ จะมีเส้นเสี้ยนนะครับ ไม่เรียบนะครับ นี่ครับไม่ว่าเหรียญนี้ตอกติดแค่นิดเดียวนะครับ แต่ด้านในก็ สังเกตได้นะครับ จะมีเส้นเสี้ยนนะครับ ไม่เรียบนะครับ เป็นขีดขีดขีดอยู่นะครับ สำหรับการต่อโค้ดนะครับ ในแต่ละเหรียญก็ไม่เหมือนกันนะครับ บางเหรียญก็ติดเต็มนะครับ บางเหรียญก็ติดเอียงนะครับ เพราะว่าการสร้างพระในสมัยก่อนก็ไม่ได้เน้นความละเอียดมากเท่าไหร่นะครับ เนื่องจาก ไม่ได้สร้างมาเพื่อ ทางพาณิชย์นะครับ สร้างเพื่อมา แจกจ่ายนะครับ ให้ลูกศิษย์ลูกหามีไว้บูชานะครับ สมัยก่อนนะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับ บูชาออกจากวัดเพียงแค่เหรียญละ 30 บาทเท่านั้นนะครับ 30 บาท เดี๋ยวจะ ตีกล้องนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ ได้รับชมกันแบบชัดๆนะครับ ว่า ภายในโค้ดนะครับ ถือว่าเป็น จุดตำหนิหรือว่าจุดตายอีกจุดหนึ่งก็ว่าได้นะครับสำหรับเหรียญเสมา8 รอบหลวงปู่ทิมนะครับ ให้พิจารณานะครับ ภายในโค้ดนะครับ จะไม่เรียบนะครับ จะมีเส้นจะมีขีดนะครับผม ทุกเหรียญนะครับ ทุกเหรียญ ไม่ว่าจะตอกเต็มหรือไม่เต็มก็มีทุกเหรียญนะครับ ต่อไปเดี๋ยวจะ ให้ชม ตัวตัดนะครับ ตัวตัด มีทั้งหมดด้วยกัน 3 แบบนะครับ เนื่องจากเหรียญรุ่นนี้มีการสร้างนะครับ มีการสร้าง ในจำนวนที่มากนะครับ ตั้ง 20,000 กว่าเหรียญนะครับ จึงต้องใช้ตัวตัด ทั้งหมด 3 ตัวนะครับ เดี๋ยวจะพามาชมกันที่ตัวตัดนะครับ ได้ถ่ายรูปไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวมาเทียบกันนะครับ เทียบกัน เพื่อจะได้ให้มองชัดขึ้นนะครับ อันนี้เป็นตัวตัดที่1นะครับ ตัวตัดที่1นะครับ แบบนี้นะครับ จะค่อนข้างพบเจอมากที่สุดนะครับ เกือบหมื่นเหรียญนะครับ เกือบหมื่นเหรียญ ปกติการจะทำเหรียญนะครับ จะเปลี่ยนตัวตัดนะครับ ก็ต่อเมื่อตัวตัดเดิมไม่คมนะครับ ไม่คม ก็เลยต้องเปลี่ยนตัวใหม่นะครับ เพื่อจะให้ตัดได้คมนะครับ นี่ครับ พิจารณานะครับ พิจารณา ที่ข้างเหรียญนะครับ ดูขอบตัดนะครับ จะมีนูนๆเส้นเกินแบบนี้นะครับ เดี๋ยวจะตีกล้องนะครับ ตีกล้องส่องให้เพื่อนให้ ดูกันแบบชัดๆนะครับ เห็นไหมครับ การตัดนะครับ ลักษณะการตัดนะครับ ของตัวตัดที่1นะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ คือตัดลงไปแล้วก็ ไม่ใช่ตัดขาดครั้งเดียวครับ ตัดแล้วฉีกนิดนึงนะครับ จดจำให้ดีนะครับ จดจำให้ดีนะครับ นี่ครับ มีรอยฟันนะครับ มีรอยฟัน มีรอยนูนขึ้นมาแบบนี้นะครับ จะมีทุกเหรียญนะครับ จะมีทุกเหรียญสำหรับตัวตัดที่1นะครับ เพื่อนๆดูแล้วก็จดจำนะครับ พิจารณากันให้ดีๆนะครับ เพราะว่าเหรียญเสมารุ่นนี้ก็เป็นที่นิยมนะครับ จึงทำให้มี ของเลียนแบบหรือของเก๊นะครับ ออกมามากมายนะครับ เป็นการเก๊ถอดซิลิโคนนะครับ หรือว่าเก๊เดิมนะครับ ตั้งแต่สมัยโบราณนะครับ ซึ่งที่ยังเก๊ยังทำไม่ได้ก็จะมีตัวตัดนะครับ ตัวตัด เก๊ยังทำไม่ได้นะครับ แล้วก็ เส้นเสี้ยนนะครับ เส้นเสี้ยนภายใน โค้ดนะครับ ก็ยังทำไม่ได้นะครับ นี่ครับดูตัวตัดนะครับ ดูนะครับดู อีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือเส้น รัศมีหรือว่าเส้นแตกนะของเหรียญนะครับ เส้นรัศมีของเหรียญนะครับ ซึ่งเหรียญมีขนาดใหญ่ในการปั๊มนะครับ ก็ต้องมี เส้นมี รัศมีนะครับออกมานะครับ ให้เพื่อนๆพิจารณาให้ดีนะครับเดี๋ยวส่องให้ดูนะครับ เหรียญจะไม่เรียบนะครับ เหรียญจะไม่เรียบนะครับ หรือส่องดูแล้วจะดูมีมิตินะครับมีมิติ นี่นะครับ ตรงสังคตินะครับ จะเป็นโค้ดทอทหารนะครับ โค้ดทอทหารนี่คือชื่อย่อของท่านนะครับหลวงปู่ทิมนะครับ นี่ตรงสังคตินี่ก็เป็น โค้ดนะนะครับสำหรับเหรียญนี้ ให้พิจารณาที่สำหรับตัวผมเองนะครับ ก็จะดูแค่ ตรง โค้ดตรงสังคตินะครับ ภายในโค้ดแล้วก็ ข้างเหรียญเท่านั้นนะครับ ข้างเหรียญเท่านั้น สำหรับตัวผมนะครับ ใช้ในการพิจารณาจ่ายตังค์นะครับ2จุด ก็จะมี ตรงภายในโค้ดนะนะครับ หรือว่าโค้ด อุนะครับโค้ดอุณหภูมิของแต่ละเหรียญนะครับ แล้วก็พิจารณาธรรมชาติของเหรียญนะครับ ความคมชัดนะครับ ความคมชัด ธรรมชาติเหรียญนะครับ ต้องอาศัย ประสบการณ์สักนิดนึงนะครับ แต่ถ้าเป็นเหรียญที่อยู่ในกรอบนะครับเหรียญที่อยู่ในกรอบ ก็อาจจะเสร็จได้เหมือนกันนะครับดูตรงลายกระหนกนะครับตรง พื้นเหรียญนะครับตรงข้างเหรียญนะครับ นี่ครับส่งให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ ดูครับดูใบหน้าของหลวงปู่นะครับ ซึ่งเหรียญรุ่นนี้นะครับ สร้างได้ ค่อนข้างที่จะเหมือนหลวงปู่มากเลยนะครับเหมือนมากครับ ดูครับ นี่นะครับ ดูความคมชัดนะครับดูลายกระหนกนะครับ ต้องดูรวมๆกันนะครับประกอบกันนะครับแต่ที่เน้นๆที่ยังไม่เคยเจอเหรียญเก๊ทำได้ก็จะมี ขอบเหรียญนะครับที่ยังทำไม่ได้แล้วก็ภายใน โค้ดนะครับภายในโค้ดนะครับยังทำไม่ได้นะครับ คือการถอดซิลิโคนยังเข้าไม่ถึงนะครับยังไม่เนียนนะครับ นี่นะครับ ดูเส้นทองนะครับการปั๊มนะครับ ส่องให้ดูกันชัดๆนะครับ เห็นไหมครับ ตรงหัวไหล่หลวงปู่นะครับ จะมีขีดขีดขีดนะครับ มีขีดขีดขีดนะครับเหรียญแท้นะครับ เหรียญแท้หลังปี 2500 มาก็จะ ถ้าลองได้ศึกษาได้ดูเหรียญแท้ของเกจิอาจารย์ต่างๆมานะครับ ก็จะ มีลักษณะที่ใกล้เคียงกันนะครับ โดยธรรมชาตินะครับนี่ครับ เห็นไหมครับ เส้นเสี้ยนนะครับ เส้นเสี้ยนภายในเหรียญนะครับ ซึ่ง เหรียญเก๊ก็ยังทำไม่ได้นะครับ ผิวเหรียญอีกอย่างหนึ่งครับ ที่เหรียญเก๊ยังทำไม่ได้นะครับ ผิวของเหรียญนะครับ นี่ครับ สวยงามมากนะครับ ราคาเช่าหากันก็ ถ้าเกิดเป็นทองเต็มๆนะครับ หรือว่า นะครับ ทองแดงยังมีกระไหลอยู่เต็มๆนี่ก็ราคาไม่ต้องพูดถึงครับ ข้ามแสนแน่นอนนะครับ ข้ามแสนแน่นอน สำหรับเหรียญที่ กระไหลทองแดงเริ่มหายไป ก็ลดหลั่นราคาลงมานะครับ มีด้านหลังนะครับ ด้านหลัง ดูนะครับ ดูผิวเหรียญนะครับ เดี๋ยวส่องให้ดูผิวเหรียญ และดูการปั๊มตัวหนังสือนะครับ คือปั๊มกดลงไปให้ทำให้นูนขึ้นมานะครับ นี่ครับถือว่าเป็นเอกลักษณ์นะครับ จดจำให้ดีนะครับ จดจำให้ดีนะครับ ภายในตัวหนังสือก็จะ ไม่เรียบนะครับ มีผดผดผดนะครับ ถ้าเป็นทางภาคอีสานก็จะคล้ายๆกับเหรียญมหาปรารถนานะครับ เหรียญมหาปรารถนาของหลวงปู่คำพันธ์นะครับ นี่ครับ ดูตรงขอบเหรียญนะครับ ขอบเหรียญก็จะมีขีดนะครับ เห็นไหมครับ ขีดนะครับ ลักษณะเหรียญแท้โดยมากนะครับ จะมีลักษณะประมาณนี้นะครับ เห็นไหมครับ จะมีขีด มีมิติ มีตำหนินะครับ ซึ่ง จะว่าไง ดูรวมๆแล้วก็ แตกต่างนะครับ จากเหรียญเก๊นะครับ แต่การเช่าหาก็ควรที่จะ ใช้ความระมัดระวังนะครับ ทุกวันนี้ก็ มีเหรียญเก๊ออกมาถือว่ามากมายนะครับ ทั้งเก๊เก่าเก๊ใหม่นะครับ เก๊ฝีมือไม่ฝีมือนะครับ ดูอีกเหรียญนะครับนี่ครับ นี่ครับ เหรียญนี้ก็สภาพจนสวยจากเหรียญเมื่อกี้นะครับ แต่ยังคง ตำหนิ ลักษณะนะครับ ไว้เหมือนเดิมนะครับ เห็นไหมครับ สังเกตนะครับตรงหัวไหล่นะครับ นี่ครับ ดูด้านข้างเหรียญนะครับ ดูครับ เห็นไหมครับ มีเส้นขีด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 นะครับ หรือว่าเส้นขนแมวก็ว่าได้นะครับ มีทุกเหรียญนะครับ มีทุกเหรียญ ดูตัวหนังสือนะครับ ตัวหนังสือ พยายามจดจำให้แม่นนะครับ จดจำให้แม่น อย่าเชื่อเพียงเขาเล่าว่าถ้าตาไม่ได้เห็นด้วยตัวเองนะครับ นี่ครับ นี่ก็คือเหรียญเสมา 8 รอบนะครับ หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ทิวพยอดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ไว้ณที่นี้ด้วยสำหรับที่ท่านใดที่เข้ามารับชมคลิปก็ฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ หรือคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ให้ทิวพยอดด้วยนะครับ สวัสดีครับ